ราะนั้นฝึกไว้นะ ชาตินี้ เต็มที่เลยท่านบอกถ้าเองฝึกไปเนี่ย เองไปตามใจไม่ใช่ไปตามกรรม
ครับ
<laughs> เข้าใจไหม ไปตามใจไปยังไง เอาตายแล้วไปไหนก็ได้ไม่เกิดก็ได้ไง เมื่อก่อนเราไปตามกรรม เหมือนทุกวันเนี้ย ไม่ได้มาฝึกอะไรนะ เกิดมาก็มารับเศษกรรม ในอดีต ชาติที่แล้ว แล้วก็ทำใหม่แล้ว ทำใหม่ตามสภาพสังคมที่เกิด ไปมาตามครอบครัว ตลอดชีวิต ทำกรรม ทั้งดีหรือไม่ดีตายปั๊บ ก็ไปตามกรรม อารมณ์สุดท้ายข้างล่างมั่งข้างบนมั่งเวียนไปเวียนมาพอหมดแล้วก็เกิดมนุษย์มาเป็นมนุษย์มารับเศษกรรมในเมืองมนุษย์ มารับเศษกรรมในเมืองมนุษย์ที่ตัวเองทำในอดีต แล้วก็ทำใหม่ มันก็อยู่อย่างเงี้ยขึ้นขึ้นลงลงไปไหน ชาตินี้ท่านบอกอย่าประพฤติ ให้ไปตามใจ <laughs> กำหนดได้ท่านบอกจิตเนี่ยมันเป็นตัวรู้
ครับ
มันกำหนดได้ขอให้เองมีฐานเนี่ยท่านบอก
ครับ
จิตมีฐาน คือจิตมีความเชื่อ ความเชื่อเราตายเกิดเชื่อเรื่องของกรรมหรือเชื่อเรื่องนรกสวรรค์เชื่อว่าโลกนี้ไม่ใช่ของใครโน่น พิสูจน์ได้ให้พิสูจน์ โน่นอะ10 กว่าปีอะ เที่ยวไปเที่ยวมาเรื่องนี้โดยตรงเลย
ครับ
ท่านไม่สอนเรื่องจะเกิดหรือไม่เกิดอะท่านสอนเรื่องกำลังจิตอย่างเดียวเลย เองจะเกิดหรือไม่เกิดมันอยู่ที่กำลังใจใช่ไหม กำลังใจกำลังบุญ ดวงตาเลยไม่อยู่ไง
ไม่อยู่กับโบนัสนะฮะ
ไม่อยู่ หนีเลย
ครับ
ทิ้งหมดเลย
ครับ
ทิ้งครอบครัวทิ้งหมดเลย โอ้ มันก็ว่าเราโง่แล้วล่ะ <laughs> ตอนนี้มันตายหมดแล้วเพื่อนกัน ตอนนี้อายุ80ฮะ
ที่บอกว่าหลวงตาตัดสินใจผิดหนีหลวงตาไปก่อนแล้ว
ใช่ ถูก
ครับ